สวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็เราก็จะมาเล่น แล้วก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft อันนี้นะคนซึ่ง มันสนุกมากเลยนะเราเคยโหลดมาเล่นแล้วเราก็ลบทิ้งเพราะว่านอกจากว่ามันความจำมันเต็มนะทุกคน ความจำมันเต็ม มาแล้วก็ใกล้จะโหลดเสร็จแล้วแหละ นะคน
ไม่มีเขาเราก็ยังมีหน้าตาที่ดีนะ
เดี๋ยวเราไปตัดตอนเข้าเกมกันเลยบ๊ายบายอย่าไปตัดกันไปแล้วไปเข้าเกมกันเลยเริ่ม แล้วก็เข้ามาในเกมแล้วทุกคน นี่ก็จะมีรถอะไรไม่รู้นะคนมาส่ง นี่ก็จะตัวละครแบบนี้นะ ซึ่งสามารถเอาสัตว์เลี้ยงได้ด้วย มันทำไมเราทำอะไร เอาสองตัวเลย แต่เกมนี้ถ้าถามว่ามีโฆษณาไหมก็มีนะทุกคนโฆษณาก็มีนะ ใครบอกไม่มีนี่คือโหหยุดความคิดเดี๋ยวนี้เอ้ยไม่ใช่ ถ้าใครบอกว่าไม่มีนี่คือแบบว่าจริงๆมันมีนะทุกคน ส่วนตัวละครก็สามารถเปลี่ยนได้ อันที่มีก็จะมาประมาณนี้แล้วก็จะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะผมสีฟ้า กระเป๋าก็สามารถเอาได้นะกระเป๋า แล้วแต่นะแต่เราไม่เอาแล้วกัน อ้าวโอ้โหเนี่ยโฆษณามันจะมาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยแต่ว่าโฆษณาก็ไม่ได้ดูคลิปอะไรนะเมื่อกี้มันดับเลย มา กินแอปเปิลกินแอปเปิล กินแอปเปิลอร่อยมากเลยอ่ะไปกว่า ยิงมันยิงมันยิงมัน สามารถไป หา อันนี้ได้ เฮ้ยมีคนมาเอา ให้รู้ซะมั่งว่าฉันเป็นคนไม่ให้คนอยู่แล้วไป ว่าจะมีอีกเหรอ เนี่ยถ้าคนมันเห็นเงินอ่ะมันก็จะวิ่งมา ไหมจะวิ่งมา ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาซื้อของในร้านกัน แต่ก่อนแรกขอเก็บของก่อน เฮ้ยเก็บของทำไมไม่ได้ล่ะเนี่ย ขอเก็บของก่อน ส่วนบล็อกก็ ชืบชืบเก็บของไว้เก็บของ แอปเปิลก็เก็บไว้ก่อน เอ้ยทำไมมันออกไม่ได้เนี่ย โอเคออกมาได้แล้วไปเราไปซื้อปืนฉีดน้ำมาเล่นกันนะ เหมือนช่วงสงกรานต์นะ ซื้อเลย ก็จะมีปืนฉีดน้ำหลายอันมาก นี่เห็นไหมปืนฉีดน้ำปิ้ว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  ว่าแต่แถวๆนี้มันมีไม่ค่อยจะแพงเท่าไหร่อะเงินเรามีเป็นพันอะ เริ่มต้นมันจะมีเงินเป็นพันให้อะ ส่วนพวกนี้ก็โอ้ my god เป้ามันคือปืนอะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเด้อเอ้ยอันนี้ปืนแบบฉีดน้ำว่ะ ปืนฉีดน้ำแล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะ ทุกคน เนี่ยแบบนี้มันต้องใช้พวกไอ้แบงค์ซื้อเนาะแบงค์ซื้อ ชีลูอันนี้โคตรเท่แต่ว่าเราไม่มีเงินซื้อไง เท่แต่ไม่มีเงินซื้อนี่ก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาเด้ออ่ะซื้อนี่ออกไป ส่วนระเบิดอันละ5 บาทเองนะ เนี่ย สวยอันละ1 บาทอันนี้ก็อันละ2 บาท เป็นไงโคตรถูกถูกกว่าใน เมือง ของจริงเยอะ จะซื้อให้หมดเลยแล้วกันนะพวกเนี้ย ซื้อให้หมดเลยซื้อให้หมดเลย กี่บาทก็ไม่รู้เนี่ย เหลือ6 กระบอกจะพอไหมเนี่ยวันนี้ใช้400อันนี้ใช้400อันนี้ใช้300อันนี้ใช้400นี่ใช้200อันนี้พออยู่ ซื้อตัวนี้ไป เป็นไง อ้าวบอกแล้วแล้วก็มีโฆษณาให้รับเงินด้วย มือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่เข้าใจเนาะ เดี๋ยว กระบอกที่เรายังไม่ได้ซื้อก็มีประมาณ ทั้งหมด4 กระบอกเนาะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอีกแล้วรำคาญ รำคาญรำคาญ รำคาญจริงๆเลยนะวัยรุ่น ส่วนหมาแมวนี่คือเอาแค่ หมาก็กัน สามารถซื้อหมาได้ นะ สามารถซื้อหมาได้นะทุกคน เป็นไงปืนอย่างเท่เหรอบอกเลย นี่ในตัวเรามันก็จะมีของให้ เอานี่ออกไปเลย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ว้าว ว้าวว้าวว้าว เป็นอะไรวะเนี่ย ไป เราก็จะมาไปเอารถกันนะสามารถขึ้นรถได้นะแล้วก็บักด้วย ไปดีกว่า Lamborghini Lamborghini ลัมโบกินี่ฉันพัง เวลาชนคนก็จะมีให้แล้วกันนะ อ่ะมาเติมน้ำมันกันเลย เอ้าเติมไม่ทันด้วย เราจะเอาแบบไหนก็ได้นะคนนะ เติม25 บาท เป็นเงินเติม1 บาทดีกว่า ว้าว แต่เงินนี่ลดเยอะนะ ลดเยอะนะเงินลดเยอะนะบอกไปก่อน เอียก เนี่ยบ้านหลังนี้เราเคยซื้อด้วย ว้าว ว้าว วูดวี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 บ้า เนี่ยบ้านหลังเนี้ยคือแม่งแบบมันยังแพงเลยนะแต่เราเคยซื้อแล้ว ถ้าถามว่าทำยังไงให้คนเนี่ยมัน จริงๆในเกมนี้มันสามารถทำให้คนเนี่ย มาเดิน ตามจะใช้ เราดูก่อนว่าเราจะใช้ใคร คนนี้แล้วกันเนาะ เฮ้ยมือลุกขึ้นมาสิเฮ้ยลุกขึ้นมา แล้วก็กดแล้วก็กดไลค์ให้เขา จนถึง100เลย มันจะมีจับมือกัน แล้วก็อันนี้ไม่บอกแล้วกันอันนี้ก็ไม่บอก ทุกคน จับมือ เอาแล้ว ก็กดเยี่ยมๆให้เขาเลยให้เขาจนถึง100เลย นะทุกคน กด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 จนถึง100แล้วเนี่ย เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยเพื่อให้เขาเดินตามนี่เห็นไหมเขาก็จะเดินตามเราแต่ว่าถ้าเราไม่อยากให้เขาเดินตามเราก็กดตรงนี้เหมือนเดิมนั่นแหละเขาก็จะไม่เดินตามแต่ว่าเราสามารถกดเล่นเกมกับเขาได้ก็คือกดอันข้างล่างสุดเลย สามารถกดเล่นเกมกับเขาแข่งเกมกับเขาได้นะ แต่ว่าเดี๋ยว EP 2เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมให้ดูแล้วกันเนาะEP 2เดี๋ยวเราจะเล่นเกมให้ดู เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าถ่ายมานานแล้วดู แล้วก็สามารถโทรได้เนาะขออะไรก็ไม่รู้ละ ให้เขาเดินตามมาเวลาขึ้นรถเขาก็จะขึ้นรถตามกับเรานะ โอ้อะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนคลิปนี้ยาวมากเลยนะบ๊ายบาย